กับรถบรรทุกที่แหกด่านแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเกาะติดรถไปด้วยเลย คือไม่ยอมปล่อยอ่ะ
ระทึกโอ้
ระทึกสุดๆคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยโอ้โหพยายามขับชนพยายามสะบัดให้เจ้าหน้าที่หล่น เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ขับหนีไปได้ แต่สุดท้ายไม่รอดค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพก่อนว่าระทึกขนาดไหนค่ะ
โอ้
มันอันตรายมากเลยนะ
ไม่ใช่หนังไม่ใช่ละคร
นี่คือเหตุการณ์จริงๆไม่ใช่คนแสดงแทน
อันนี้ขอตั้งฉายาให้ได้ไหมว่าคุณตำรวจมือตุ๊กแก
หรือเป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าเกาะเหนียวแน่นหนึบจริงๆนะคะคุณผู้ชมเนี่ยตำรวจทางหลวงเขาบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาคือตำรวจทางหลวงเนี่ยเขาออกตรวจพื้นที่ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ฝั่งขาเข้ากรุงเทพไปเจอรถบรรทุกคันนี้รถบรรทุกคันนี้ต้องสงสัยมาจอดอะไรอยู่บริเวณขอบทางแถมไม่เปิดไฟด้วยก็เลยเข้าไปทำการตรวจสอบแต่คนขับไม่ยอมให้ตรวจค่ะพอเจอเจ้าหน้าที่ปุ๊บหักรถเร่งเครื่องชนตำรวจเลยค่ะทีนี้โอ้โหมีพิรุธก็ตามค่ะตำรวจทางหลวงตัดสินใจโอ้โหกระโดดเกาะอยู่ที่ข้างประตูรถบรรทุกเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
โอ้ คือปกติเนี่ยจะเห็นคุณตำรวจขับรถซิ่งไล่ตามแต่ยังไม่เคยเห็นกรณีที่กระโดดเกาะรถแบบนี้
แล้วคนขับ ซิ่งตาม ก็คือจังหวะนั้นมันคว้ารถอย่างอื่นไม่ทันแล้วทีนี้
โอ้โห ไปก่อน
เขา จะชนตำรวจอ่ะเขาก็เลยกระโดดเกาะไปกับรถด้วยแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านอื่นที่เป็นตำรวจทางหลวงที่ติดตามมาก็คือเปิดสัญญาณไซเรนวิ่งวอวิ่งวอวิ่งวอแจ้งเตือนแล้วก็ประกาศบอกอย่างที่ได้ยินเสียงนะคะพยายามโบกไม้โบกมือบอกจอดจอดจอดแต่นี่แหละค่ะอย่างที่เห็นไม่ยอมจอดเลยนะคะพยายามที่จะหลบหนีแถมเบียดรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยคือเหมือนพยายามที่จะให้ตำรวจที่เกาะอยู่ที่ประตูเนี่ยหล่นลงไปจากรถแล้วก็เร่งเครื่องนะคะเพื่อที่จะหนีการติดตามจับกลุ่มตัวจนมาถึงชลบุรีคุณผู้ชมเขาเบรกกระทันหันสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาะไม่ไหวจริงๆค่ะตกลงมานะคะตำรวจที่ขับรถยนต์ติดตามมาก็เลยต้องลงไปช่วยเหลือแล้วก็นำตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยส่งโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าได้รับบาดเจ็บส่วนคนขับรถบรรทุกตอนแรกเนี่ยหลบหนีไปได้ค่ะ
ค่ะ ชัดเจนแบบนี้คุณกระทำผิดแน่แต่ว่าจะโดนกี่กระทงกี่ข้อหาเดี๋ยวมาดูกันคุณผู้ชมคะซึ่งหลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางตำรวจกองปราบปรามก็ทำการสืบสวนจนกระทั่งรู้ตัวคนขับรถบรรทุกคันนี้แล้วนะคะและที่สุดแล้วก็ถูกจับกุมได้ที่สระบุรีจากนั้นก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะให้ดำเนินคดีตามกฎหมายเบื้องต้นยังไม่จบแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะต้องไปดูกันต่อว่าสุดท้ายแล้วเขาถูกดำเนินคดีในข้อหาใดบ้างหนึ่งแหละขัดขวางการจับกุมของเจ้าหน้าที่แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ด้วย
ค่ะ
รวมถึงมีตำรวจได้รับบาดเจ็บด้วยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องตามกันต่อคุณผู้ชมคะว่าเขาจะโดนคดีอะไรบ้างนะคะถือว่าเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องขอปรบมือให้กับตำรวจด้วยนะที่ทำงานอย่างเสียสละค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ